ถังนั่ง
อ่ะป้าจ๋าลุกขึ้นก่อนป้าจ๋าลุกขึ้นนะ
ถังนั่ง
ลุกขึ้นเนี่ย
ขาไม่มีแรง
ลุกขึ้นก่อน อ่ะป้าจ๋าลุกขึ้นเนี่ย
เออ
อ่ะ
พี่โนด
อ่ะอ่ะนั่งไปนั่งให้ดีเข้าไปนั่งอย่าที่
เอออ่ะ อามนั่ง
อ่ะอ่ะนั่งอ่ะ
พี่โนดเป็นตำรวจมา
อ่ะนั่ง อ่ะนั่งบนนี้ อ่ะนั่งลงนั่งทาสี
อืมดูที่สองหลาน
บอกพี่โน ถ้ามีพี่นงพี่โนพี่นายมาก็ให้มาช่วยกันทานะ
อืม
ป้าไม่ต้องทาหน้า
ทาสียังไงเนี่ยเปิดหน้าเปิดตาหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่ไปช่วยแล้วเขาจะยิงมึงอ่ะเขา
เออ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 
จะไปยิงเรื่องอะไร
มีปืน
เออ
มีปืนเยอะเลยในบ้านอ่ะ
เอาปืนเก็บก่อนทาสีก่อนจับแปรงก่อน
มึ งพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็จัดการ
ดูดิ
ทาเลยป้าทาป้าทา
เอ๊ะไม่รู้ทายท่าไหนดูดูหน้าตาเลย
ป้า ทาทาเอาใช้มือมั้งเอาห้ามใช้
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานัยมา
ทำอะไรอย่าใช้อารมณ์ดิใช้
ปาก เออ
มึงอะสิใช้อารมณ์อ่ะ
อืม
พระสงฆ์ก็
อืมทาไปทาไป
สอนเราความพูดหมดเลยนะ
อืมอืมอืม
เนี่ยคนใช้อารมณ์ทา
เอาดูที่สองหลานนี่ใครใครจะเสร็จกว่ากันเออปล่อย
สะบัดสะบัดสะเวียงไง
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาพี่สาวเรานะ
ปล่อยปล่อยเออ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  เออเออเออปล่อยปล่อย
มีแฟนเป็นตำรวจ
วันนี้มีใครมาหาไหมล่ะถ้ามีใครมาหาช่วยทาสีเลย
เออตำรวจเขารู้เรื่องหมด
อืม
ไม่ทันยังทาถึงไหนเลยไปหมดแล้วหน้าตาเลยผมเผ้า
มึงไอ้หน้าหีหน้าควยนะ
อ่ะเดี๋ยวตีปากเลยนะ
เฮ้ยพี่โนดนะมีเป็นตำรวจเพื่อนเยอะเลย
เออ
เขาพูดกันเลยนะเขาไม่ไว้ใจเขาจะแอบยิงนะ
อืม
เคยไว้ใจตัวเองไหม
เฮ้ยเขาไว้ใจกูสิ
ฮะ
ในบ้านนะพระสงฆ์ส่ง
คนอะไรไม่ไว้ใจตัวเอง
มึงก็พูดอย่างนี้เด็กก็ตายอัตโนมัติ
มีที่ไหนคนไม่ไว้ใจตัวเอง
มึงไงตัวเหี้ยไง
อ้าวพูดอย่างนี้
อ้าวอ้าว พูดดีๆดิ
มึงนะ
เดี๋ยว
ปีใหม่แล้ว
เดี๋ยวก็สวยหรอกพูดอย่างเงี้ย
แล้วมันมาพูดดูกับหนูที่น่ะ
เออพูดจาเพราะๆดิ
พูดกับน้องเขา
เฮ
เออ้
ยบ้านกูนะตำรวจเยอะเลยพี่ชายกูอะ
ใช่ไหมอาม คนอะไรวะไม่ไว้ใจตัวเองมีไหม
อืมอืม <laughs> เออน้องอาม
<laughs> มีที่ไหนคนไม่ไว้ใจตัวเอง
เป็นยังไงอะน้องอาม
ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดโอ้ย
โอ้เยอะเลยมาช่วยทาสีบ้างนะ
มากันเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เออถ้ามากันเยอะๆมาช่วยทาสีบ้าง
พระสงฆ์คุยมาเยอะเลยนะ
นั่นแหละมากันหลายคนนะ
ถึงบ้านเราอะมาที่บ้านเลยพระสงฆ์สี่คน
เออมาแหละแล้วเอาแปรงมาเลยสี่อันไปหาแปรงอีกสี่อันเดี๋ยวมีพี่โน่พี่นายศักดินรัตดามา
อืมอืม
เนี่ยจะยิงมึงอะ
เอ้ามาช่วยทาสีสิ
เออเขาไม่มาท้ายมึงหรอก ปากอย่างนี้นะเขาพูดกันเป็นแถวเลยเพื่อนพี่โนด
เป็นยังไงปากนี้เป็นยังไงนั่นก็ตอง
มาช่วยทาสีเลย
ปากนี้เป็นยังไงก็ตอง
ไม่รู้เขาเนี่ยคุยกับน้องอยู่ไม่รู้ว่าเขายุ่งอะไร
เออ
เขาจะแอบยิงมึงอะแหละปากไม่ดีอย่างนี้นะพระสงฆ์คุยกันมาตลอดเลย
โอ้ยทาดีๆสิ
มาทาหน้ามึง
โอ้ย
แม่เย็ดไอ้หน้าหีหน้าควย
โกรธ
บ้านกูนะคนเยอะนะ
โกรธโกรธ
ตำรวจมากันเยอะที่บ้าน
อ่าไทยดี
โอ้
เลย
ให้ใช้มือทำงานไม่ให้ใช้ปากทำงาน
โห เออ คนเขาใช้มือทำงานใช้ไหม
เฮ้ยสอนอย่างนี้นะ
เออ สอนให้ดี
อันนี้นะอันนี้อันนี้เนี่ยไหม
เวลามานั่งว่าเราอย่างนี้นะ
เออ
อ่ะหมุน
ไม่ใครเขาว่าป้า
พระสงฆ์ก็พูดบอก
อ่ะหมุน
มาบ้านหัดโอ้โหเอาแต่นั่งเล่นแต่นิ้วมือไม่ทำอะไรหายใจทิ้งไปมันวันหนึ่ง
อ่ะดูเล็บอ่ะ ดูเล็บใครเป็นก่อนกันอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยวจะบอกเจ๊จุกเจ๊วัฒนา
คนเราอ่ะเวลาทำเวลาทำอะไรใช้มือทำนะ
เออ
อย่าใช้ปากทำนะ
ดูดูดู
เราไม่ได้ว่าใครนะเราพูดเราพูดกับน้องเขา
ป้า เอาให้มันหมดก่อนหน้านึงน่ะนะยังไม่ไปเลยหน้านึงมาเถอะไปด้านนู้นอีกแล้ว
ไม่ทันไรเลยนี่
เนี่ยยังทาไม่หมดเลย
นี่หันไปดูเลย
มาใช้เราอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจมากันเต็มเลย
เออไม่ได้
หันไปดู เอาขำไม่เอาขำ
คุณมาคุณจะมากินอย่างเดียวแล้วไปไม่ได้
โอ้ย พระสงฆ์ที่วัดพูดเลยนะ
เขามาทำงานกันเขาไม่ได้มากินกันอย่างเดียว
เธอลูกพ่อสถานแม่สายอิงนะรัตนาผมจัดการตำรวจแล้วเนี่ย
เออ
ลูกพ่อสถานแม่แต่อิงก็ต้องก็ต้อง
ทาให้มันเต็มเต็มหน่อย
ก็ต้องทำงานนะ
มันยังไม่ไปเลยมันเถอะ
เอฟซีไป
สอนอย่าง
ไปทางอื่น
กระเตาะ
นี้นะ
แล้วนี่นี่นี่
มาแล้วนู่น
จะบอกกับทั้งบ้านหมดเลย
ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนี่
ค่อยๆไปทีละแถวเนี่ย
ทาให้มันเสร็จ
เออไม่รู้เรื่องอะไรเขาทาทีละข้าง
แถวนี้คุณยังไม่เสร็จคุณไปแถวนู้น
เขาทาทีละข้าง
แล้วมาใช้อะไรกูอย่างนี้เล่า
ดูเนี่ย เออแล้วหน้าตาทาทำไมเขาให้ทากระถางไม่ได้ให้มาทาหน้าตา
เออ เออ
กูไม่
คุณ
เออ
ได้ทาละมึงนั่นแหละทาเองอ่ะ
อ้าวอ้าว
เออ
เจ๊เจ๊จุกพูด
แปมอยู่ที่ใคร
เนี่ย
กับตำรวจอย่างนี้เลย
อาม
คุณอย่ามาหาเรื่องฉันนะ
อาม
เราได้ยินเลยตำรวจบอกผมจะมา
ดูดิ
เออ
แอบยิง
ดู
เออ
กันเนี่ย
ดินี่
เออ
ทาสีทาไหนไม่รู้เละแล้วหน้าตา
ดูดู โบเออ
เอาเอฟ ซี ขวดน้ำนมเต็มเลย
อ่าดูดิทาสีภาษาอะไรไม่รู้หน้าตาเละหมดแล้ว
เออ
มึงมาชี้
ไม่ได้คุยกับป้าจ๋านะคุยกับน้อง
กู
เออคุณน้อง
เขา
รู้ดีนะพระสงฆ์เขาฝากคำพูดเรามาหมดเลย
อาร์มนะน้องอาร์ม น้องอาร์มน้องอาร์มไปถึงไหนแล้วลูก
ไอ้พวกนี้จะตายเร็วนะตนาใจเย็น
ไหน ให้ป้าดูสิ
ไปไปไปนั่งแล้วไปนั่งแล้ว
ระหว่างหลานกับยายโอ้โห
หมด
กูจุ๋มกูเรื่อยเลย
หมด
เออเออเป็นไง
จุ่มตรงนี้ จุ่มตรงไหน
ยังเถียงยังรั้นน่ะขอให้เถียง
มึง บัญ
ฮะ
รั้นเถอะ
ชาการปากอย่างนี้นะเดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัตินะ
เรื่องเถียงรั้นยกให้เลย ดูหน้าท่านน่ะ
กูจะสวดสับเลยนะสงสอนเลย
ขนาดหัวงอกยังงอกเข้าไปอีกคนนี้ทาสีให้งอกไปอีก
เฮ้ยมึงมาทายอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตายจนงอกหรอก
เนี่ยเออเงยหน้ามาสิคุณรัตนา คุณรัตนา
เรียกทำไม
ดูหน้าคุณสิเนี่ยเออ
เนี่ย
บ้านกูตระกูลใหญ่โตมาก
ดูหน้าหน่อยขอขอดูหน้าหน่อย
เออ
ไม่ใช่ก็คุยกับน้องเขา
ของน้องอาร์มเยี่ยมมากเลยนะของน้องอาร์มสวยมากเลยแต่ของคุณยายนี่ใช้ปากอย่างเดียวนะคะ
เขาให้ทาสีไปทา ไปทาหน้าทาตา
มึงปากมึงอะไรเดี๋ยวจะตายโดยอัตโนมัติเลยนะบ้านกูตระกูลดีนะ
เออใช้ปากอย่างเดียวนะ งานก็ต้องใช้มือทำ
ศักนินลัดดาววาสนาดานายมาโนดนี่เหรอ
วาสนาดนัยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง ประมาณแปดอันหาแปรงมา ป้าจ๋าให้ต๋องช่วยไหม ป้าจ๋าทำได้ใช่ไหม
ตอนนี้เราพาคุณ
ไอ้ต๋องบีบหาไอ้ต๋องบีบหา
บีบที่ยิ่งเจ็บ
เอ่อ
อ๋อบีบยิ่งเจ็บอ๋อ
เอฟ ซีจ๋าตอนนี้เราพาคุณรัตนามารับ job นะคะเพราะอยู่บ้านไม่ทำงานอะไรเลยขี้เกียจค่ะนะคะเลยพามารับงานรับ job ทาสีนอกบ้านนะคะ
ปากเสียงอย่างนี้นะกูจะไปคุยให้พระสงฆ์ที่วัดเทศเลย
เออถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจติดต่อได้นะคะติดต่อ
บ้านกูว่าร่ำรวยมากเพราะ
อ่า
ได้นะคะ
กูขายของ
ไหนบอกว่าส่งให้เทในวัดเลยนะป้าจ๋า
อ่า
อืม
พี่โนดนี่นะเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ติด ติดต่ออาจารย์หมอได้นะคะคุณหมอฟ้าได้นะติด
ไหน
จะให้ไปทาไปทาสีที่บ้านกระถางต้นมุ้งต้นไม้ต้นไม้ทาสีใบมุ้ง
ไม่ต้องไม่ออกปาก
นี่ดูการ
ใบไม้บอก
อย่างนี้นะ
ทาต่างกันเยอะ
นะคะ
ถูกยิงโดยอัตโนมัติ
คุณรัตนาท่าน
นี่
เลย
เขาเป็นคนที่รับจ็อบรับงานอีเวนต์
ดูดิ โอ้โหทา
แต่
อีเวนต์ทาสี
แบบนี้
เรื่องอย่างนี้ให้ตาย
ใช่ไหม
อย่าได้ทาอย่าได้เข้าบ้านเลยให้
เร็วเลย
นะ
ทาทาสีเงี้ยอย่าให้เข้าบ้านนะ
เออดูนะ
เนี่ย
ดูที่หมดเลยทั้งมือทั้งขาทั้งหัวทั้ง
หมดกัน หมดกันเลยทาหน้าทาตาหมด
เส้นผมหัวก็งอกอยู่เลยนะโกตอง
หมด
ยังก็ทาให้มันงอกเข้าไปอีกดูดิคนเราเนาะแปลกเนาะ
เอ้า ทำไมทำงานเล่า
คนใส่เสื้อสีฟ้า
เอ้าใคร
รู้ไหม
เอาใครใส่เสื้อสีฟ้า
โอเค
ใส่เสื้อสีฟ้า
โอเคแล้วเหรอยังไม่โอเคนะ
เออ ยังยังยัง
กูจะบอกกับพี่โน่ได้แอบยิงเลย
จิ้มจุ่มสีหน่อยกระถางคุณไม่ไม่มีสีเลย
ป้าจ๋าจุ่มสีหน่อยเร็ว
เออ
ป้าป้าจ๋า
มึงมาต้องมาสอนกูอย่างนี้นะกูจะคุยกับตำรวจเยอะๆเลยก็ถือปืนกันเลยอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกเออ
คุณรู้ไหมที่นี่เขาเขตปลอดอาวุธคุณจะมาพกปงพกปืนอะไร
เนี่ยดู ด้วย คนนู้นทาจะเสร็จแล้วเหลืออีกหน้าเดียว
ฮะ น้องอาร์มน้องอาร์มไปใกล้เสร็จแล้วนะ
บ้านกูอะตระกูลใหญ่โตนะ
อันนี้ใช้ปากทำ
คุณยายยังไม่ได้เรื่องเลยเอาแต่ปากอย่างเดียวนะคะเก่งแต่ปากอย่างเดียว
อ่ะ
มึงก็เก่งแต่ปาก
ป้ายอยู่นั่นน่ะขูดขูดป้ายป้าย
ทำงานเขาใช้มือไม่ใช้ปากนะคะใช้ปาก
ป้ายอยู่นั่นน่ะสี
เออ
ป้ายจนเปิดแขนเปิดขา
ใช้ปากอย่างเดียว
โอ้ยแต่ก็ติดกันด้วย
มึงนะเดี๋ยวกูบอกพี่โนดนะมี
อันนี้ของน้องอาร์มนะคะเดี๋ยวป้าย่าจะให้ดู
มีปืนเยอะเลยแอบยิงคนพระ
เฮ้ยแต่ก็ติดกันเนี่ยเริ่ม
นี่ให้ดู
สงฆ์สั่ง
ติดแล้วเนี่ย
ของน้องอาร์มเห็นไหมของน้องอาร์มเรียบนะคะของน้องอาร์ม
นี้เลย
โอ้ยอย่างน้อยยังเก่ง
เยี่ยมเลยนะคะน้องอาร์มใกล้เสร็จแล้ว คุณยายยังคะ
เอาเหลืออีกด้านหนึ่งลูกเหลืออีกด้านลูก
ยังด่างๆอยู่เลยเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ยดูนี่
แล้วมึงมาให้กูทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
นี่ ไม่ได้วันนี้
อ้าว
ตำรวจเขาพูดก็เลยจะแอบยิงโดยอัตโนมัติเพื่อนพี่โนดน่ะ
ฉันพาคุณมารับงานอีเวนต์
ป้าจ๋าต้องออกกำลังกายบ้างหาอะไรทำบ้างอยู่เฉยๆเดี๋ยวมัน
ฉันพาคุณ
มึงไม่ต้องออก
จะนี่
ออกมารับงานคุณกินแต่นอนอย่างเดียว
คำสั่งนี้ล่ะเดี๋ยวคนก็แอบยิงมึงโดยอัตโนมัติ
ไม่ได้ออกคำสั่งก็ต้องหาอะไรให้ทำบ้างเออ
นะ เออคุณกินแต่นอนอย่างเดียวไม่ได้คุณพาคุณมารับงานด้วย
อามอามพลิกด้านลูก
เฮ้ย เจ๊จุกก็จะ
ที่นี่สัญญาณจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ให้คนมายิงมึงเนี่ย
อามพลิกเองนะพี่
นะคะ เอฟ ซี จ๋าแต่ก็พยายามจะ
อาม อามพลิกอีกด้านหนึ่งหมุนหมุนอีกด้านเนาะ
ส่งให้ดูกันนะคะสัญญาณที่นี่
หมุนหมุนอีกด้านลูกเอาอีกด้านกันเสร็จแล้ว
มีปัญหาในสัญญาณที่นี่เหมือนกันนะคะ
หมุนได้ไหมอามหมุนได้ไหม หมุนหมุนทางอีกด้านเนี่ยเหลืออีกด้านหนึ่งเออหมุนทางอีกด้านหนึ่ง
ซิมทูลองไปปรึกษาดูกับศูนย์เหรอลูกเหรออ๋อเนี่ย ป้าย่าก็บอกคุณหมอเหมือนกันแหละว่าเพราะอะไรนะคะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยแกก็ทาได้นะ
อย่าพูดดีอย่างนี้พระ
เห็นไหม
ใช้ซิมทูจะ
รู้นะ
เอออย่างน้อยป้าจ๋าก็
ช่วยแก้ได้
พี่โนดเราเป็นตำรวจ
ทาได้ อืม
เพื่อนเยอะเลยตำรวจ
ถึงจะทาไม่เป็นแต่ก็ยังทาได้นะ